เนี่ยมันออกง่ายขึ้นมันเราก็รู้อยู่แล้วว่าโรคไข้เลือดออก
หวัดดีทุกคนหวัดดียามเย็นค่ะเมาท์ทูเม้าท์กันนิดนึงเนาะ
ยิ่งเลือดออกเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งอันตรายเราก็พยายาม save ตัวเองไม่ให้เลือดออกขนาดบางคนเนี่ย
ตอนนี้ บ้านสวนดอกชบา 17:29 น.สวัสดียามเย็นวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างคะ
เหมือนที่คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยให้แปรงฟันเพราะแบบพวกแปรงสีฟันเนี่ยบางทีไปขัดสีฟันเนี่ยทำให้เหงือกเนี่ยแห้ง
หมอว่า เทคโนโล ยีไปข้างหน้า
อาจจะทำให้เลือดออกไหลได้ไม่หยุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีแพลตฟอร์มเยอะมากเนาะ แต่เราก็จะไม่รู้นะ
พวกกลุ่มยาที่มันเป็นยาในส่วนของยาพวกนี้ที่มัน
หมอก็โซเชียลมาตลอด
ขับเลือดทำให้เลือดหมุนเวียนดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตั้งแต่วัยรุ่นมาจนถึงณตอนเนี้ย
อันเนี้ยไม่ควรทานนะเพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ถ้าเกิดอาการแบบแรกๆเหมือนที่ผมเคยบอกว่าให้รีบ
เมื่อก่อนเราไม่ได้มีแอปพลิเคชันเยอะขนาดนี้ในการที่จะแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นแต่พอยิ่งแพลตฟอร์มเยอะ
ไปพบแพทย์ก่อนเลยจะยิ่งดีมากๆนะฮะ
เราก็มองเห็นความเลอะเทอะ แล้วเราก็มองเห็นว่า
และอีกหนึ่งจุดสำคัญเนี่ยคือวิธีป้องกันนะฮะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่า
เราแทบไม่เห็นสาระอะไรแล้วก็ เมื่อก่อนน่ะสำหรับหมอนะอันนี้หมอพูด
วิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกเนี่ยทำยังไงบ้างอันเนี้ยผมขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งกับ 3 เก็บแล้วก็
ในโฟกัสในจุดของหมอก็คือ เมื่อก่อนน่ะ เหมือนพอเราเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมา
ป้องกัน 3 โรค
ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นอะไร มันคือเวลา relax ผ่อนคลายของเรา
1ก็คือเก็บบ้านเก็บให้สะอาด 2 คือเก็บขยะรอบบ้านให้เรียบร้อย
ตอนนี้พอเปิดเข้าไปแม่เจ้า เหมือนจะเพิ่มงานให้กับ
แล้วก็ 3 นะฮะ
หัวใจสมอง
เก็บพวกเก็บน้ำปิดฝาภาชนะให้ดีพวกนี้ก็จะ
แล้วก็เหมือนกับ คลื่นพลังงานมันไม่ได้เป็นพลังงาน
ช่วยได้มากๆเลยนะฮะ
แสงสีรุ้งเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นพลังงานของความเบาสบาย
แล้วก็
มันมีแต่ความแบบ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่า
บางทีมันหดหู่อะ
ตอนนี้ต้องกลับไปสังเกตแล้วบริเวณบ้านของเราเนี่ย
บางคอนเทนต์ที่โผล่เข้ามามันทำให้เราหดหู่อะ
เราจัดไว้ยังไงบ้างมีพื้นที่ตรงไหนที่เป็นน้ำขังหรือเหมือนที่บ้านผมเนี่ยเหมือนตู้กับข้าวเนี่ยเราจะมีแบบ
หมอไปเจอใน แอปบ้านลุงอะค่ะ ผู้หญิงอะแล้วเอาสุนัขอะมาแบบ
ตัว ที่ไว้แบบรองตู้อะครับให้แบบพวกมดพวกอะไรแบบไปทานอาหารเราแต่กลายว่า
มายุ่งวุ่นวายกับร่างกายแล้วก็ เหมือนจะอนาจารร่างกาย แล้วก็
แทนที่น้ำที่เราใส่เนี่ยมันจะกันพวกยุงลายแต่กลายว่ามันจะเพิ่ม
เพื่อเรียกแค่ยอดไลก์ฐานแฟนคลับหรือคอมเมนต์ให้คนไปแซว
ยุงลายแทนจริงๆเนี่ยเหมือนหลายๆที่เขาจะมีเหมือนเป็นผงที่ไว้ใส่ไว้สำหรับป้องกันไม่ให้ยุงลายเนี่ยมันไปแบบเพาะ
หมอก็แค่รู้สึกว่าเห็นแล้วแบบ มันเหมือนกับ อันนี้มองในมุมหมอนะ หมอมองว่ามัน
พันธุ์ไปวางไข่เนี่ยมันก็จะช่วยได้เหมือนกันหรือบางคนเนี่ยที่แบบว่าเป็นมุมที่น้ำพุเราหรืออย่างเงี้ยก็เลี้ยงพวกปลาพวกยุงปลาพวกนี้มันก็จะแบบว่า
เราคือมนุษย์อะ มันไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ มัน เรา create อย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอมันวิปริตไปไหมคือบางทีมัน
ไปกินพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยเรื่องวงจรของยุงลายได้หรือที่บ้านเราที่เราฮิตกันเลยปลากัดเนี่ยแหละอันเนี้ย
แล้วในจุดของหมอก็คือ ไอ้จุดที่ เซ็กซี่ เซ็กซี่หรืออะไรก็ตามอะค่ะ
เราไม่ต้องแบบว่าเดิน ไปซ่อน
ที่เรามองว่ามันเป็นศิลปะมันเป็นอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
หาลูกน้ำมาให้เหนื่อยอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากจะมาแชร์กันนะครับแล้วก็
มันไม่ใช่ทุกคนถ้าทำแล้วมันจะเป็นแบบ sex appeal นึกออกไหม คือบางคนใส่แค่เสื้อยืดกางเกงยีนอะเขามีแรงดึงดูด
เดี๋ยว ทิ้งท้ายไว้ก่อนจั่วหัวไว้ก่อนที่เราจะเข้าเบรกหน้านะฮะกับอีกหนึ่งโรคที่มากับช่วงหน้าฝนนะครับก็คือ
แบบเยอะมากๆ แต่ในขณะ ที่บางคนแบบแก้หมดแล้วอะ ก็ยังแบบ
โรคฉี่หนูซึ่งอันเนี้ยมากับน้ำท่วมขังนั่นเองซึ่งหลายๆพื้นที่ในช่วงนี้อย่างที่เราเห็นกันดีว่าฝนตกหนักแล้วก็มี
ทื่อๆแบบ นึกออกไหม ขนาดเราเป็นผู้หญิงมองอะ แล้วก็ เรามองว่าลึกไปกว่านั้นน่ะ sex appeal มันไม่ใช่การที่
นอกจากมีน้ำขังแล้วเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยก็มีเหมือนกับเริ่มจะมีน้ำท่วมกันบ้างแล้วในบางจุดเพราะฉะนั้นโรคที่จะมาถึงเนี่ยกับโรคฉี่หนู
แค่สวยหล่อมันมีแรงขับเคลื่อนและดึงดูดอะไรที่มันลึก ไปมากกว่านั้นไม่รู้นะ
เนื้อหาข้อมูลจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปพักฟัง
มีคนมองแบบหมอไหม คือบางคนเขา
ด้วย
พอเรามองเขาเราเฉยๆมากอะ เราโอเคเขาคุณสวยคุณหล่อ แต่คุณไม่ได้มี charming บางอย่างหรือแรงขับบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะต้องพิศวาสขนาดนั้นน่ะ อันเนี้ยคือจุดที่แบบว่า มันลึกลงไปอะ แล้วณตอนนี้คือเปิดมา 80% เป็นอย่างนั้นน่ะค่ะ มันด้วยโลกเปลี่ยนไปว่าคือตอนนี้เราสามารถหารายได้โดยการทำคลิปทำคอนเทนต์แล้วมันมีเงินเข้ามาเนาะ แต่สำหรับหมอมันคือความเศร้าหมองแบบ เออ เปิดมาแล้วเราไม่ได้ follow ไงมันขึ้นมาแบบ แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อน AI อะถ้าเราไม่ follow มันไม่เจอถูกไหมคะ เดี๋ยวนี้ยิ่งไม่ follow มันยิ่งแบบ เพราะว่ามัน จะดันเฉพาะ ช่องที่เหมือนกับมีคนแบบคอมเมนต์เยอะๆอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเอาจริงๆนะหลอนนะ คือไม่รู้อะไรอะ ทำให้เบื่อแล้วแต่เราจะไม่เสพเลยก็บางทีวันๆเราก็ต้องนึกออกไหม พอเราจะหันหาเข้าหาความบันเทิงแต่ความบันเทิงนั้นเป็นความหลอนยิ่งกว่าดูบ้านผีสิงอีกอะ คือแบบ นี่ก็เพิ่งสนทนาไปกับนั่นนะคะ กับคุณลูกดวงไปว่าเราอยู่ในยุคอะไรคะเนี่ยคือบางทีหมอก็มึนนะเขาก็บอกเออเขาก็รู้สึกแบบนั้น หมอบอกเออ บางทีถ้าเกิดคนคนหนึ่งเจอเรื่องหนักๆอยู่แล้วมันยิ่งจะช็อกมันยิ่งจะแบบว่าพอเห็นโซเชียลแล้วมันเหมือนกับทำให้ดิ่งเข้าไปอีกอะนึกออกไหมคะแล้วทุกวันนี้คนก็ดิ่งกันเยอะในการดูแลของหมอหลังไมค์คือหนักมากๆหนักมากแล้วก็ นอกจากหมอปฏิบัติแล้วส่งพลังงานแฝงให้แล้วก็คือ มันต้องให้เจ้าชะตาประคองตัวเองขึ้นมาอย่างเร่งด่วนด้วยก็อย่างที่บอกแหละ หมอพูดมาตั้งแต่8 ปีที่แล้วอะต่อไปคนจะเป็นโรคทางจิตกันเยอะแล้วเราจะเจอเล็งเด็บพลันแต่ณวันนั้นที่หมอพูดอะใครก็ไม่สนใจหมอหรอกเพราะเขาก็คิดว่า ก็ฟ้ามันยังปกติอยู่นี่แต่ฟ้าปกติท้องฟ้าปกติไม่ได้หมายความว่าอีก15นาทีสึนามิจะมาไม่ได้หรือพายุจะมาไม่ได้นะคะนี่คือปริศนาธรรมที่ทิ้งฝากไว้ให้คิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดในวันที่เรามองด้วยตาเนื้อมันปกติในอีกไม่กี่วิข้างหน้าแผ่นดินที่เราเหยียบอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ได้บ้านที่เราอาศัยอยู่อาจจะไม่เหลือแม้กระทั่งเสาสักต้นก็ได้อะไรเงี้ยก็เตรียมพร้อมไว้และอยากให้ทุกคนน้อมนำสู่การประพฤติปฏิบัตินะคะเพราะมันจะเป็น สิ่งเดียวที่จะนำพาเจ้าชะตาให้ประคองไปไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ที่มิตินี้หรือจากโลกนี้ไปแสงแห่งการปฏิบัติก็ยังจำเป็นในการที่จะนำทางเจ้าชะตาไปให้คุณแบบสตรองแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นนะคะเนาะ แค่นี้แหละวันนี้หมอก็เหนื่อยๆหมอก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวหมอจะฉันอันนี้อีกหมอเหนื่อยกับอากาศร้อนวันนี้นครศรีธรรมราชร้อนมาก30องศา เหลืองแห้งจ้ะ เดี๋ยวไปฉันก่อนแล้วก็ฉันเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ง่วงนอนด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ